สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ปานาอาบุสุขุสุคนบุสุหมองสุบอน พบพอกันอีกแล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง หัวเฮือนแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยโหกหลังจากที่ดำนามา ดำนาประมาณสองอาทิตย์เขามาจนตื่นเดินเฮือนพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้เขามากลางเว้นจ้าเถื่อมเขามาแต่กลางคืน สี่ห้ามื้อเขามาเทื่อนึงมาอาบน้ำอาบในแล้วก็ออกไปบางมื้อก็อาบอยู่หน้าเนาะเอาเสื้อผ้าออกไปไว้อยู่หน้า เมื่อนี้เขามาซักผ้าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ดำนาแล้ว มื้อเช้าจังสิซ้ำเอาสี่ห้าต้นเนาะพี่น้อง เขามาตื่นหัวเฮือนพี่น้องเอ้ยมาหกแท้อันนี้ อันนี้ก็สวนพี่น้อง นี่ต้นมะเขือ อันนี้ก็จะต้นพี่ช่างเลยพี่น้องเอ้ย ยังเมื่อยแห้งพี่น้องก็มื้ออื่นเช้าจังสิเขามาสำละ เขามาทำความสะอาด เด็กน้อยกำลังดิ่นกันพี่น้องเอ้ยหน้าเฮือนพี่น้องเดือน เอ้าน้องเดือน พากันลิ้น ไปลูกหลานไปเพื่อนอันปะทอแม่ปะ เอาจีดอไปให้ปะเถาก่อน มาสบายดีป่ะลุงเร็ว
สบายดีป่ะลุงก็อีตามลุงว่าไหนเด้อ
อืม
มาหาแพ้หน่อย
อุ้ยไปตาหักเลยน้องกูจ้ะ
สวัสดีป่ะลุงฝากติดตามช่องน้องด้วยนะเด้อขอมาก็ลงนะ
อืม ไปลูกหลานเพื่อนปะเถาแม่ปะ น้องเดือน น้องเดือนบุไปนำพี่น้องเอ้ย น้องเดือนก็จะไปผู้เดียว จีเราพี่น้องอยู่ในของนี่แหละ ก็ได้บรวงบลายดอก ประมาณนี้แหละ ทางอย่างเพื่อนมาทำแม่นะพี่น้อง อย่างมากก็จะผ่านเฮือนพ่อใหญ่อ้อมพี่น้องเลยเฮือนพ่อใหญ่จอยเห็นแหละ เฮือนบ่าวควัน ลำไยพ่อใหญ่กระดกดกปีนี้พี่น้องเลย พี่น้องเดือนก็ได้สิได้ อาศัยนี่แหละพี่น้อง อ้ามันลำไยพ่อใหญ่ปีนี้ ดกขนาดเลย มีแต่พลั่วใหญ่ๆป้าน้องได้เห็นแม่ ให้ลัด นี่เฮือนน่ะสร้างพี่น้อง อันนี้เป็นเฮือนของบ่าวควัน เฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่และบ่าวควันเพิ่นอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือนเพิ่น อันนี้เป็นเฮือนน่ะสาวสร้างพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องฮะก็มาตั้งแต่หน้า
เก็บถ่านไปดังไฟ
เก็บฐานนางไทย
มีดอกไม้ดอกไม้กับดอกดอกที่บงก็เล่นหมากพี่น้อง
ปลาจ้างใจมาสิพี่น้องปลาจ้างยันบงยันบง
พ่อใหญ่ก็นอนเปโอนเอ็นโอนเอ็นเพื่อนติดกัน แม่พ่อใหญ่กับเพื่อนน่ะซาวติดกันแต่เพื่อนเฮาสิอยู่รุมพู้นเนาะ ก็ขามพู้ เลาะเบิ่งเนาะพี่น้องบรรยากาศทางไป แล้วเบิ่งบรรยากาศบ้านน้ำมงพี่น้องเอ้ย ก็สิย่างขึ้นไปทางเฮือนพ่อเฒ่าแบ้พุ่นแหละ <coughs> จักเพิ่นสิอยู่หรือบ่ โอ้ต้นดอกไม้ สี่แยกพี่น้องเอ้ยวางนี่ก็ ย่างมาหน่อยหนึ่งก็เป็นสี่แยก ก็จะโคกแน่เนาะพี่น้องเพราะว่า ช่วงยามฝนคนก็บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่เมืองไปก็ออกไปอยู่ไร่อยู่นา บ้านกลายเป็นสีเขียวอุ้ยหน่อไม้ดอกงามอีหลีขะยะอยู่ ป๊าดพี่น้องหมากลำไย ดกแต่พี่น้องเอ้ยปีนี้ หมากลำไยเฮือนไผก็ดก ป๊าดดอกไม้งามอีหลี อันนี้ก็เป็น ของการบ้านบ้านนาโมงเนาะพี่น้องก็เป็นหลักบ้าน ของการบ้านนาโมง อันนี้ก็เป็นเฮือนพ่อใหญ่บ้าน เฮือนของพ่อใหญ่บ้านบ้านนาโมง จะเอาแต่หมากลำไยไว้พี่น้องลำไยดกแต่เด้ ว้าโธ่ บ้านก็เงียบเงียบพี่น้องในช่วงนี้ ไผออกไปอยู่ไร่อยู่นา ก็เลยเงียบกริบ ป๊าดบักดินไม้พ่อเฒ่า มันคือบ่ทันใหญ่วะ โอ้มีอยู่ หมากใหญ่สองหมาก เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
ใส่ในหัว
ป๊าด
ดอกไม้เดี๋ยวบ่ได้เจอหก
ไปสอนทางใด
บ่ได้สอนเอามันขอนเอาไป
ไปละหัวขอน อ้าว บอกไปแล้วบาดนี่ จิรอมาให้
โอ้ย
บ่หลายดอก
คนเลยโว้ยอ่ะมึงได้จะคนไหนนะ
ถ้าแม่ไปก่นเฮาดำนา
อืม
สำเร็จบัดนี้
ไปก่นก็เมื่อยแห้งว่าซั่นอยากเป็นลมว่าซั่น
สำเร็จแล้ว
สำเร็จเลยยังหาหกต้น
สวัสดีพี่น้อง
เออ พอดีซ้ำมื้ออื่นบ่
ใส่หวกไปสนหวกเขาก็
อืม
เออ
มา
พวกน้ำคอนพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าอันห้วยปลาแดกพุ
หวกมัน
นี่แหละหน้าบ้านนี่แหละ
มาเหาะหนักเลย
เออแถวนาดำน่ะบ่
อืม
อืม
มันขอนในเจมันโอ้
เออพอดีพอดีมุกเนาะ
เป็นขาเลย
อืม ดูเป็นค้ากับทันมัน
อืม
มันเต้นขึ้นโค
แม่น่ะเต้นไปโขบๆลงไปนะกลายมาในหน้าเขาอันยายติ๊กนะก็เต้นโคบโคบกบนะ
อืม
อืมมีแต่คนน้อยได้นั่น
เออ
มาติ๊กนี้
เออแถวอันลุมเพื่อนไอ้จอยเห็นเด้
อืม อืม
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
โดยขอบใจหลายๆคือกัน
มึงขมายังนางหมัดนะ
ถ้าเขามาซักเครื่อง
อืม
แล้วแล้วก็เขามา
อืม
อันถ้าแม่เพิ่นไปอันคุดผู้ที่เพิ่นมาทางบ้าน
อืม
มาเพิ่นก็เอาแต่แมงเงาเอาจิหล่อไปให้พ่อเฒ่านี่อย่าว่าเราอยากเพิ่นว่า
นี่เราก็จะไปเห็นเนาะ
เอาไปยัง
กิน
โอ้
เรามักอีแม่นะ
ไปกินยังไง
เรามักกินแมงเงาแล้วทอดกิน
ไม่เงานะ
อ้า
แล้วจากตู้
หมายสิบปลายพู้นแหล้ว
โอ้ยมันก็จะได้หลายแหละคันหาเอาลายไม่เงาอ่ะก็หางานคน
โอ้
ยังเรากินไม่เง่านะเอ้ยเลยนะ
อืม
เออ
เออ
ไม่เงาก็ดีทีไปเงา
อืม
เรามักเด้
อืม
ตั้งแต่อยู่กับอันอีหลานางแป้งอยู่นะเว้ยกินแข่งก็ได้แม่กับลูกเพิ่น
อืม
เฮาน่ะบ่ค่อยกินเฮาบ่ค่อยมักเฮาขิว
อืม
เราน่ะมักได้ทอดกรอบๆหยัดเข้าเป็นโตเป็นโตซะ
โอ้ย
ไม่เง่าไม่เง่าเนี่ยแหละเนาะพวกเขาจะกินเหล้าเขาจะเอาบองเหล้า
แม่นเงาตัวดำๆนี่แหละหลังจากที่มาเตือนบ่ทาแบะพี่น้องแล้วกลับเจ้าขี่รถไถออกไห้ออกหน้าพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นเพิ่นกำลังใส่ขี้ลูกฮวกไปเอาลูกฮวกนำก่อนเพิ่นว่าอืมจีดาแข็งเด้อเด้มาซอยนี่พี่น้องปาดไปใส่หึ
เปียก
ซื้อนมเปรี้ยว
โดย
กินเองบ่โอ้ตะเวนก็ใกล้สิตกดินพี่น้องเอ้ยอากาศก็สิครึมครึมไกลไปไกลมาพี่น้องเอ้ยทางก็เปิดเห็ดเป็นซอยเป็นซอยไว้เมื่อทางได้ก็ได้พี่น้องเอ้ยต้นมะม่วงเพิ่นนี่ยามเป็นหมากตาสะอ่อนหมากลำไยก็อุ้ยคือมาดกแต่อันนี้ร้อยซีมก่อนเฮ้ ร้อยสิบหมักลำไยหน่วยหนึ่งบ่ทันสุกเนาะ โอ้ยจะออนผักแป้งนวลเด้ผักชูรสเนี่ย เดี๋ยวมันงาม มาซอยนี่ก็มาโผล่ทั้งนี้พี่น้องเอ้ย โผล่ทางนี้ก็กกค้ามใหญ่คือเก่า ไปทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮือนแม่น้องเดือนกำลังสีขาวหั่นแหละเฮือนพ่อเฮือนแม่นะบ่แม่นเฮือนแม่บ่แม่นเฮือนแม่น้องเดือนดอก เฮือนเฒ่าแม่ จะไปกินกับยังแม่มาลิ้นใหม่นะ
โอ้ยสิไปกินกับขัวจิหล่อ
พอเฒ่าแล้วบอกให้ต่อยอายุใครเดี๋ยวข่อยบ่เอาเนาะ เด็กๆกำลังลิ้นพี่น้องบาดขันพากันคันดิน น้องจัน
ป่ายุ่งด้วยนี้ตามน้องไว้เยอะ
ฝากอีกแล้วพี่น้องน้องมวย
สบายดีป่าลุงฝากติดตามช่องน้องด้วยนะเด้อขอมาก็ลองนะ
นางเอกเฮา นางเอกครับพี่น้องเอาไม้งามๆลูกล่ะ
สบายดีป่าลุงฝากติดตามช่องน้องด้วยนะเด้อขอมาก็ลองนะ
ป้องไว้ไหมนะ เอาดีๆงามๆเอางามๆลูกล่ะ เอามวนๆเอาไหม
โดยนั่น
สบายดีปะลุง งามๆมวนๆลูกล่ะ
สบายดีป่าลุงฝากติดตามช่องน้องด้วยนะเด้อขอมาก็ลองนะ
โดย
เต้าเต้า
ขันบ่ <laughs> โยงกินพี่น้องมาหอยนิกเชล่าเด้อป้าน้องดา
อุ้ยน้องบ้า
น้องดาผู้ชายเลยลูกอันนะลูก
อย่าดื้อลูก
ป้าเจ้าสิจัดการผู้ชายเลยติลูก
ว้ายลูกไหลแม่
ป้าดผู้บุป้าดพี่น้อง น้องดา
ลูก
ผู้ชายเลยลูก
อุ้ย
ผู้หญิงกับผู้น้องเอื้อยนี่
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เซล่าเลยเด้อไปที่ค่ะมาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อพอกันคลิปหน้ากลับสบายดี